ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมเอิร์ธแล้วครับวันนี้ผมจะมาเล่น Skywars เซิร์ฟ MC4 นะครับ ไม่ใช่ดิหรือ Sky Pixel นะครับ stop ใส่รหัส แล้วก็กลับมาต่อเลยนะครับ เนี่ยครับอันนี้สปานะครับดูให้ทั่วเลยครับ ตอนดูก็ได้นะครับ ลืมมาโปรโมทด้วยเลย ไปดูตรงนู้นก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นไม่นั่น พ่อค้าขอโทษด้วยนะครับ นี่ครับอ่านเอา stop แล้วอ่านจิ๊บให้เวลา3 วิ อ่ะ stop แล้วอ่านเอา อันนี้ตัวเยอะครับ stop เลย3 วิ ถ้า stop เสร็จแล้วก็ไปกันแล้ว ไม่เลย แบตกุ้ง อันนี้ก็ไม่เลือกเช็ดเก็บของครับไอ้พวกแบบไป PVP 11อะไรวะเนี่ย โอ้ยแก่บ้า ไม่ไปแล้วครับ แล้ว โอ้ยช่างเถอะอันนี้ก็เป็นหุ่นนะครับแบบเลือกฝ่ายผิด แก้ไม่คิดนะครับแบบ เราเลือกคิดแล้วใช่ไหมตอนแรกแล้วพอเราอะใส่นี้ปั๊บแล้วตายกันใหม่อะจะมาเลือกคิดต่อแล้วมันไม่ได้ไปกดหุ่นตัวนั้นนะครับแล้วมันก็ตายแล้วเกิดใหม่แล้วก็แบบนี้ผมฝ่ายนี้ผมแนะนำฝ่ายที่ผมกดอะแนะนำสุด ชวนคนอื่นก่อน ผมไปโชว์กลางนะครับไปโชว์เทพ จะโชว์ให้เพื่อนดู คลิปเมื่อกี้คลิปที่แล้วก็ประจานมันด่าไหมครับกลางทุกคนเราจะไม่เข้าใจผมหรอกบางคนเพราะผมเป็น FC ไหมครับตัวแท้เลย บางคนไม่เข้าใจผมนะ ผมเป็นฟรีไหมครับตัวแท้อย่าลืม ฮ่าตกกัน ท่านผู้ชมเห็น เนี่ยครับตายใช่ไหมแล้วควรจะเลือกคิดผมทำให้ดู เนี่ยตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหมจึบๆไม่ได้เห็นป่ะมันบอกอะไรอะ you can off เอ้ยไม่ใช่ดิ อ่านไม่ออกว่ะ วันคิด น่าจะแบบให้ออกใช่ไหมอ่ะเนี่ยอันเนี้ยไม่ได้ต้องรออีก2 นาทีไม่เอาอ่ะเอาอันนี้ดีกว่าไฟบึ้ม เบิกยา งดงามกับตึก ไม่ชอบเล่นกองตึงบ้าง แม้ถึงจะอยู่คนเดียวแล้วยังเดินอยู่แล้วครับ ก็ได้เงินฟรีๆไป อันนอเงินฟรีๆที่ปั๊มเงินเลย เดี๋ยวชมหาว่ากากต้องลองแบบไม่มีไฟโอ้ยยอด MVP พี่หมา ฆ่ามึง กูบิน อยู่เชื่ออยู่แนวเบน บอกกัน เย่ ถ้าไม่ได้พูดถ้าไม่ได้อัดนะยาบมาเลย ผู้หยัดนี้ผอมขึ้นเลย รีบตัดคลิปอะครับ จะหยุดอัดทันทีจะอัดคลิปใหม่ให้ดู ผมฝ่ายบุกครับท่านผู้ชม ใครฝ่ายบุกกดหนึ่งใต้คลิปกดเลขหนึ่งใต้คลิปใครฝ่ายหยุดใครฝ่าย กด2ผมทิ้งไว้ใต้คำอธิบายเลยไป ไอพีด้วย เมื่อกี้ขอโทษด้วยที่ ยินในเคเมื่อกี้ กำลังติดอะไรนิดหนึ่ง ดูมันเลยครับท่านผู้ชมมันบินชิวๆเลยอ่ะผมไปขยายผมไปร้อยมันกดหนึ่งรอ3 วิ ทุกคนฝ่ายอยากผมไปร้อย เพื่อไม่ให้น่าเบื่ออีกต่อไป จะได้เหมือนพี่เต้รีเฟรนไฟเยอร์กินเฟรนไฟย่างเต้กินเฟรนไฟย่าง อร่อยอร่อย พูดถึงเดี๋ยวท่านผู้ชมเห็น ไปใครยังเพิ่งมาดู เห็นไหมท่านผู้ชมมันมีชุดหนาวผม มันโกง หลุดจ้า ทำไงดีจ้าไม่รู้ด้วย เล่นแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวแบตก็หมดถ่ายแค่แป๊บเดียวเพราะยังไม่ได้ปรับแบบปรับ แต่15 นาทีเกิน15 นาที นั่นแหละ ใช่ไหม ใช่ไหมไง มันโกงครับท่านผู้ชมได้เย็ดเป็ดแล้ว ไม่กล่าวไว้ ไม่กากอ่ะ นอจะแก้แค้นจำไอ้คนที่ฆ่าผมได้ใช่ไหมครับท่านผู้ชม พวกนั้นไม่ใช่ฟรีหรอกครับผมแค่บอกไปว่า สเกนต้องแบบนี้ สเกนจริงอะ มันควายอะไรลูกควาย ช่องผมจะบินวันนี้ครับเพราะช่องผมบินช่วย ขโมยทานไหมผมสักบาทจะเล่นยาสกีสกันยา ช่องก็บิน บินไม่ได้ พอได้เห็นว่าเป็นเบสทันที เบสแมป เห็นไหมไปจอไปโกง มาเฟยไปเถอะจะรีบเล่น โอเคจะฆ่านี่ยศ MVP ในคลิปนี้ขอจบแค่นี้แหละ ไปแหละ